หน่วยยานเกราะฝรั่งเศสที่ใช้แต่รถถังญี่ปุ่น อะไรทำให้กองทัพฝรั่งเศสและรถถังญี่ปุ่นมาบรรจบกันได้ วันนี้ Valor Dispatch จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อประเทศญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่ สอง ก็ได้สิ้นสุดลง พื้นที่หลากหลายแห่งที่เคยถูกยึดครองโดยญี่ปุ่น ก็ถูกส่งกลับสู่การควบคุมของเจ้าอาณานิคมเดิม อย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ก็ถูกส่งกลับให้อังกฤษ หมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ที่กลายเป็นอินโดนีเซียในปัจจุบัน และอินโดจีนที่ถูกส่งกลับสู่การควบคุมของฝรั่งเศส ซึ่งเมื่อเหล่าเจ้าประเทศอาณานิคมกลับมาเนี่ย ส่วนใหญ่นั้นก็มาเพียงแต่กำลังพล ทั้งนี้ก็เพื่อรีบเข้ามาปลดอาวุธทหารญี่ปุ่น และควบคุมสถานการณ์ที่อาจจะลุกฮือจากขบวนการที่เรียกร้องเอกราช อีกทั้งเจ้าประเทศอาณานิคมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังบอบช้ำจากสงคราม อาวุธยุทโธปกรณ์หนักส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในประเทศตนแทบทั้งสิ้น การจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักไปยังอาณานิคมต่างๆ นับว่าเป็นเรื่องที่ยังทำได้ไม่สะดวกนักค่ะ แล้วทหารของตนในอาณานิคมจะทำยังไงล่ะ คำตอบนั้นก็อยู่ไม่ห่างไกลนักค่ะ เพราะณเวลานั้นเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น มีอยู่กระจัดกระจายทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน อีกทั้งเชลยศึกที่เป็นทหารญี่ปุ่นก็ยังสามารถนำมาใช้ซ่อมบำรุง อาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเขาคุ้นเคยได้อีกด้วยค่ะ แล้วถ้าคิดว่าทำไมไม่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ระหว่างรออาวุธยุทโธปกรณ์จากแผ่นดินแม่ล่ะ นั่นคือสิ่งที่กองทัพฝรั่งเศสทำค่ะ เมื่อฝรั่งเศสกลับมาควบคุมอินโดจีนอีกครั้งที่อาณานิคมกัมพูชา กองทัพฝรั่งเศสสามารถยึดรถถังญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งได้ที่กรุงพนมเปญ อาทิ Type เก้าสิบห้า ฮาโกะ และ Type แปดสิบเก้า อิโกะ และยังมีรถถังเบาเรโนยูอีอีกจำนวนหนึ่งอีกด้วย และเนื่องด้วยความต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์หนักอย่างเร่งด่วน ทำให้ฝรั่งเศสตัดสินใจจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยมีชื่อหน่วยว่า Commando Blindé du Combat หรือหน่วยคอมมานโดยานเกราะของกัมพูชา โดยยานเกราะที่ฝรั่งเศสนำมาประจำการนั่นก็คือ พวกรถถังญี่ปุ่นที่ยึดได้ที่กรุงพนมเปญ ซึ่งฝรั่งเศสเองก็ไม่ต้องทำอะไรมากนัก นอกจากตั้งชื่อให้กับยานเกราะแต่ละคัน ตามวัฒนธรรมการตั้งชื่อของฝรั่งเศส เช่น บูโจ ดูเปล และลูเต หนึ่งปีต่อมาหลังจากที่หน่วยคอมมานโด Blindé du Combat ถูกก่อตั้ง หน่วยเฉพาะกิจนี้ก็ถูกยุบรวม ให้เป็นส่วนหนึ่งกับกรมทหารม้าที่ ห้า ในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นไม่มีประวัติการรบใดๆเลย ภายหลังปี หนึ่งเก้าสี่หก ข้อมูลเกี่ยวกับรถถังญี่ปุ่นในกองทัพฝรั่งเศสก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยเชื่อว่ารถถังญี่ปุ่นเหล่านั้นถูกแทนที่ด้วยรถเกราะที่ฝรั่งเศสรับมาจากอังกฤษและสหรัฐ และถูกทำให้กลายเป็นเศษเหล็กในเวลาต่อมา